สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้นะครับก็ นะครับผมจะไป ครับสาวอีสานครับมาครับ มาเบิ่ง บ่าวบาสกับบ่าวบอลนะครับซีดเบ็ด นะครับอยู่หนองแด มื้อนี้ หนองสุดท้ายแล้วครับที่ ตอนนี้ที่ยังบ่ถูก เอาน้ำออกครับ เป็นไง
ตัวได้ปะ
นับตัวได้ มาครับเนี่ย
กินต้องฟังกันละเฮ้ยเอาคอนเบ็ดไป
โอ้ยเฮ้ สีดำเนี่ย โอ้มันลมเลยนี่มองนี่
ก็ยาวก็
โอ้ มาแม่ครับแม่
สองตัวบ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้แยกถุงแล้วบ่นี่
ม้วนดึงกันไกลโพด
มันเบิดแล้วล่ะ
รถจังได้ดี ว่าเอ้ยเลี้ยต่ำมองซีดกู อ้าว เอามาหามัน
บ่อยู่กลางเด้อ
เออกูอยู่กลางก็ได้มองเก้ากูนี่ละ
เอามันของนี่กูสิขึ้นจั่งใดเอา
หาลงมาโดด
โอ้ โอ้
โดดดังเลยตายแท้ พี่ดาบพี่ดาบ
เออเออเล็บสิก ปวดคอออก
เอ้ย
โอ้
เออ
ขากูสิก
นี่ละนี่ละ ถึงมาเลย
โอ้เปียกหมอดยอดบาดนี่โอ้กระเป๋าเปียก
ไม่ตกไปแค่วะ
อ่า ประจำตำแหน่งแล้วครับมื้อนี้ไปใส่ระเบียดเบ็ดกูเด้อ
พอไปใครบ้างมันสองถุงหรอก
ฮะ
มึงก็อยู่เหมือนเก่ามึงตัว
เออเปียก ไปครับ เนี่ยใกล้ๆเนี่ย กินจ้อๆเนี่ย
จำนี่ละ
แก้วดิ
เอาห้ามกินน้ำไหมว่าห้ามหาแก้ว
โอ้กินอันนี้เลยวะเอา
มันมีน้ำกิน โอ้บ่มี
ขยับไปทางหุ่นยังไงวะ
มันบ่มีป่า
ไปแล้ววะ
มันจะได้ขึ้นนี่หรอก
มีซีรีส์
อืม
น้ำมันเลยกด แต่มันสิค่ำแล้ววะฟ้าเริ่ม
อืม มันค่ำคือว่า ไปซั้น
พุ่นละขึ้นทางเก่านี่เอาปลากินเก่านี่แล้ว
ไปซั้นครับ
เนี่ยใกล้
ไปอีกไปอีก นี่ เอาอยู่มุมนี่
หมอก้อหั่นซุบหัวมันเข้าหั่นซุบหัวมันเข้าป่าถูกไหม
โอ้โอ้โอ้
ถุงนี้เพิ่งได้ปลาตัวได้ปลาสองตัวตัวนี้ถุง
ใจยกยกถุงปลาถุงนั้นมึงเนาะ
กับโลวะ
ว้าโธ่สุดยอดครับ
โลกลัววะ ปลาโลอยู่
อืม ไปไปครับสาวอีสานมาแล้วครับบัดนี้ ลุยลุยต่อครับ มาครับไงเบ็ดไงเบ็ดกล้องก็นั่นโพดเว้ยใส่กุ้ง
บ่ตีน้ำบ่กินดีๆปลาอยู่นี่มาเนี่ย
ปลาบ่กินแล้ว
ต้องเรียก อันนี้ถอดเรื่องบอกว่าได้บ่อืมถูก
ตื่นมันเลิกปานใดวะ
เครื่องขั้น
เฮ้ยเฮ้ยได้อีกแล้วครับอุ้ย
ตัวนี้เอาปลายังไม่แรง
อืม
นี่สิเบิดแล้ว
กุ้งก็เบิดแล้ววะ
เบิดแล้วเดี๋ยวมาเตียงเนาะ
นี่ปลานี่เราบ่ได้เข้านี่บ่ลองเข้าเบิ่งวะ
เอากับเขาทำผู้พ่ายดิคนผู้พ่ายไหม
เฮ้ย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 
โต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  ยังเลยเฮ้ย
เฮ็ดของ
<laughs>
ได้คือกันได้คือกัน
เปียกเบิดเลยหมองนั่งทาง
เป็นการเทสเรือที่ดีมากเลย
ตื่นปานนั้นบ่
หย่อนบ่ลงวะเอ้าได้เสยได้เสยอีกแล้วครับ
เรียนลิฟเลยป่ะ ใครรู้ตู่เลยป่ะเออ
ไปง่ายง่ายง่าย เอาห่านี่กูว่าสิตีอยู่
ก่อนละเกียบ กินเลิกมัน
เลิกบ่วะ
เอาไปห้างเลิกไปกวน เอาขึ้นเรื่องมา
เอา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 
โอ้
อ้าโถ่ อ้าโถ่ โอ้เบิ่งตัวนี้ครับ
ฝ่ามือครับฝ่ามือ
อื้อหื อ
สิยำนี่
ดีแล้วที่กูยาก
โอ้
บ่มีหม้องซิดเว้ย
ไม่เลิก
ตัวบักใหญ่เลยครับ
ย้อนเอาน้ำปลา
เกินคุ้มเกินคุ้มมือนี้ นี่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  ใหญ่กว่าหมูใหญ่กว่าหมูเลย เฮ้ยแซงแล้วเว้ย ขนาดแซงแล้วเว้ยแต่ว่าปริมาณ บ่สู้
เขาเน้นปริมาณ
เฮ้ย
โอ้ดูทำเลย ห้ามเลิกว่าป่อน อย่าดินแห้งดินแห้งเขาจะว่าตัวใหญ่
อย่าดิ้นแฮงอย่าดิ้นแฮง อย่าฟ้าวไปข่มเขา นี่แหละปลาช่วงแลง ย้อนบ่ทันได้ลงอยู่เดะเมื่อกี้นี่ ค้างจั่งซี้ล่ะ
ปลามันมักจัง ย้อนลงดีบ่แดดดอก
อืม
มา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 หาพ่อสิลูก
นั่นเอาอีกแล้ว <laughs> ย้อนทันได้ลงอยู่
เอาผู้เดียวบ่
เบิ่งหม้องซิดดู
เอาหม้องซั้นตั่วเป็นตามีปลา
โอ้ ย้อนไง หม้องมันหม้องกินที่เก่า
หากินทั้งน้ำตื่นกันมา เอาเอาเอา ใส่บ่ดวงเบ็ด
ร้านปิด
ฮะ
ร้านปิด
เจ้า
วันพระ
เรื่องกันวะ กูบ่ได้บาปผู้เดียวดอกเขาเจ้ายังมาล่อปลาอยู่
อืม มันคือหย่อนบ่ลงวะ เอ้า เอ้า โอ้ย บาดคือสับค่อยแท้
มันของ ทั้งปลาหั่นล่ะ
บ่ได้ปลาเนาะหม้องหนึ่ง
ทั้งปลาทั้งของ
มันค้างหยังวะ ปรับป้อมใหม่แล้วเดะนี่ ฮ้วย อื้อ หย่อนหม้องนี้ก็ยังบ่กินอยู่ ยังบ่ลงอยู่ ป๊าด คือสิตื้นแท้ เรียบร้อย ตอมเดียว ตีแรงหลายปลากูก็ไปหามึงเบิดแล้วเว้ย
อ๋อ เอ็นกระตุกความเนาะ
โอ้ย หลุด ขยับมาทางนี้ก็ได้บ่าวบอล
ตามใจคนพายเด้อนี่ โอ
เอ้า คือหลุด้ดีแท้วะ ดวงเบ็ดเบิดคมแล้วบ่วะ
ออกปลาแล้ว
ขยับมาอีกก็ได้ ขยับเรือมาอีกก็ได้อยู่ อืม กูว่ากุ้งก็เบิดตัวนี้ โอ้ย เปียกเบิด
มักจั่งซี้บ่ เจอไม้พอเลียเด้
ลงเล่นแหน่จักหน่อย
ดวงเบ็ดมันบ่แม่นดวงเบ็ดอันนั้นตั่วนี่ มันลอกแหม มันคือบ่ดำวะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เดะนี่ บ่เห็นตัวนี่ตัวใหญ่ทุกตัวเลย โอ้ ใหญ่อีหลี หย่อนบ่บัด เอ้า กวนตีนอีก
บ่มีหม้องซิดเนาะ นำแหน่ น้ำมันเต็มน้ำเลย
ตื่น
ตื่นบ้าเบิ่งป้อมเบ็ดกูดูนี่
หม้องกูซิดมันตื่นเนาะ
อืม
โหดจนป้อมสิขาดแล้ว พุดซอกตูนี่ยังไปอาลาเลย
อืม คือกันวะ หลุดแล้วเปิดอาลาดเลย อื้อ โอ้ ป๊าโธ่
ดีว่ะ
เฮ้ย ตัวที่สองแล้วครับ เออเออเออ นี่ อืม บักใหญ่เลย เออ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ อืม
มาก็สูบ มันก็มั่นใจแล้ววะ
จักมันลงถุงมันลงใดบุมื้อนึง
ไปไกลพอแล้ว
โอ้ย เอ้า ยังว่า
ไปซิดน้ำเนี่ย
บ่มีหม้องซิดเนาะ เบิ่งหม้องให้ซิดดู
เออ เอาเอาเอาซั้น ตามสบาย <laughs> กวนตีนอีหลี อยู่ใกล้ใกล้นี่ก็ได้วะ ข้างเรือก็ได้วะ
อืม เอาของที่ นี่โมโหหิวข้าวเลย
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวจะเผ็ดพร้อม
อืม มันเผ็ดว่า มันโพด
ครับก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะเป็นจั่งซั้นล่ะ
โอ้ยหมูก็มันแข็งโพดนะ ต้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
มันมันเปล่าเด้เราของเราบ่มีเด้ เดี๋ยวกูย้อนหม้องใดคือบ่กินแท้วะ
ใหญ่ตัว ได้สองตัวแล้วเด้คุ้มแล้วมื้อนี้ ไปไปย้ายย้ายย้าย
อืม
ต่อดีบ่ โอ้ดึงมั่นใจแท้
อิหยังวะ
มั่วอีหลี
อ๋อ
โอ้ผู้ใดคือฮ้องแรงเนี่ยเออกลับบ้านเด้อว่าซั่น สิมืดแล้วเด้ติ
ของมันแล้วบาด
มาครับผมบาดนี้ สรุปยอดครับสรุปยอด แรงนี่มืดแล้วครับ
อืมกูยังว่าเป็นเขียนตัว
อืมเอาก็ถิ่มไปจั่งซั้น มันก็บ่ลงตัวหั้น
อ๋อ เอาขึ้นมาใหม่
นี่ ปลาตัวเปิดปากถุงเนาะ
ต่อโลกกูว่า
โอ้อันนี้ของข้าพเจ้าลงมาบางเรื่องนี่นี่
เชื่อมันบ่
ดูครับ
มาลองเรือใหม่
เต็มเต็มเต็ม
มาเทเรีย
วันนี้มาลองเรือใหม่
อ่ะ
เทียเรือไหมครับ
โคตรวอดอกยกปากกรุงเทพเลย
เทียอะไรบ่
อืม
โอ้ได้หลายหลายตัวนี่สุดยอดเลยเดะ
อืมได้เมียใหญ่เนาะใส่เมียใหญ่เบิ่งดู
ปลาแม่แม่ใหญ่จั่งซี้ อีหลี
สามเมีย
บ่ได้ส่ำแม่ใหญ่กว่าหมู่น่ะแหม
ทำฝ่ามือกูเลยเหรอเว้ย
อืมซ้ำฝ่ามือเต็มฝ่ามือพอดีเลยครับ
คุ้มอยู่มื้อนี้
สุดยอดสุดยอดฝีมือผมฝีมือผม
ให้คุยให้คุยมื้อนี้
เออ
มื้อนี้มีหน้าที่พายเรือ <laughs>
ครับผมสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับทีมงานอีสานบ้านๆนะครับพามาซีดเบ็ดที่ไม้ที่ไม้ครับ กะได้ผลเกินคาดครับเพราะว่าเอาเรือ
เทกุ้งนะ
เออ ปล่อยไว้ปล่อยไว้มันหามื้ออื่นได้มาลงอีก
อืมกุ้งมันแช่น้ำมันเลยสิเน่า
มาบ่โดนเด้ครับบางห้า
สี่โมงแลง
สี่โมงแลง
สี่โมงห้าโมงแลง ส่วนเลยลงเรือก็ห้าโมง
ห้าโมงกว่า เป็นหกโมงพอดี
อืม
ชั่วโมงกว่า
ครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับทีมงานอีสานบ้านๆเนี่ยเด้อครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่เห็นหน้าผู้บอกสวัสดีครับ